เตรียมช็อคตลาดรถยนต์ EV เผยโฉม 28 ธันวาคมนี้ รถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจาก Xiaomi จากในคลิปก่อนเมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน 2023 ที่ผ่านมา เราได้เคยรายงานเกี่ยวกับการเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของเจ้าพ่อเทคโนโลยีอย่าง Xiaomi ไปแล้ว ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจาก Xiaomi Official ซึ่งคาดว่าจะเป็นการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของตนเองอย่างเป็นทางการ ในช่วงวันที่ 28 ธันวาคม 2023 ที่กำลังจะถึงนี้ ซึ่งเร็วกว่าที่ทางเราคาดการไว้ ว่าทางค่ายจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า โดยรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของ Xiaomi นั้นจะมาในชื่อทางการตลาดว่า Xiaomi su7 ซึ่งจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทรงสปอร์ตซีดาน 4 ประตู 5 ที่นั่ง มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่าย โดยส่วนหน้าของรถนั้นกระโปรงหน้าถูกดีไซน์ให้มีความลาดเป็นพิเศษ คล้ายกันกับในรถสปอร์ต ช่วยในเรื่องของการลดแรงต้านอากาศ โคมไฟหน้า LED ทรงสามเหลี่ยมพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ออกแบบรับกับเส้นสายที่เป็นส่วนปลายของกระจังหน้าได้อย่างลงตัว ตัวกันชนหน้าและช่องรับอากาศเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ขณะที่ทั้งสองข้างของกันชนหน้านั้นดีไซน์เป็นช่อง Airflow ในส่วนของด้านข้างของรถนั้นมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วหุ้มด้วยยาง 245/45 R19 ในรุ่นเริ่มต้น และขนาด 20 นิ้วพร้อมกับยาง 245/40 R20 ในรุ่นท็อป มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีเหลือง เหนือซุ้มล้อมีการติดตั้งกล้องมองภาพรอบคัน มือจับประตูนั้นเป็นแบบสอดพับ แนบไปกับตัวถัง ส่วนซุ้มล้อด้านหลังนั้นให้ทรง wide body ช่วยให้ตัวรถนั้นดูมีความเป็น sport car มากขึ้น ในส่วนของหลังคารถนั้นจะมีทั้งที่เป็นหลังคาแบบเรียบธรรมดา และรุ่นที่มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ LiDAR โดยคาดว่าออปชันดังกล่าวนั้นจะถูกสงวนไว้ให้กับรุ่นท็อปเท่านั้น สำหรับข้อมูล dimension ของรถนั้นมาพร้อมกับความยาวตัวถัง 4,997 มิลลิเมตร กว้าง 1,963 มิลลิเมตร สูง 1,455 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 3,000 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งหลักในตลาดที่เป็นซีดานไฟฟ้าเหมือนกัน อย่าง Tesla Model 3 และ BYD Seal แล้ว Xiaomi SU7 จะมีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าในทุกมิติ รวมไปถึงมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่าด้วย สำหรับการทำตลาดนั้นจากข้อมูลปัจจุบัน Xiaomi SU7 คาดว่าจะมีการทำตลาดใน 3 รุ่นย่อย ซึ่งจะประกอบไปด้วยรุ่น SU7 SU7 Pro และ SU7 Max ขณะที่ขุมพลังขับเคลื่อนนั้นจะมีให้เลือก 2 ทางเลือกก็คือ รุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง มาพร้อมกับมอเตอร์พละกำลังสูงสุด 220 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 295 แรงม้า ทำ top speed ได้สูงสุด 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive โดยจะมาพร้อมกับฝูงม้ารวม 664 ตัว ช่วยให้ตัวรถทะยานไปสู่ความเร็วสูงสุดได้ถึง 265 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของสเปคแบตเตอรี่และระยะทางการวิ่งต่อชาร์จนั้น ปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยออกมา แต่เชื่อว่าจะมีให้เลือกอย่างน้อย 2 ความจุอย่างแน่นอน และอาจจะวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ด้วยการเป็นเจ้าพ่อเทคโนโลยี ความล้ำหน้าจึงถูกส่งต่อมายังรถยนต์ไฟฟ้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ L2+ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ การถอยจอดอัจฉริยะ รองรับการเชื่อมต่อ 5G ระบบจดจำใบหน้า ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ และระบบเสียงรอบทิศทางเป็นต้น สำหรับราคาจำหน่ายของ Xiaomi su7 นั้น คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 200,000 หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นที่น่าจับตามองอย่างมากเมื่อเจ้าพ่อเทคโนโลยีที่ขึ้นชื่อเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคา โดดเข้ามาในอุตสาหกรรมยานยนต์แบบนี้ จะสร้างจุดเปลี่ยนได้แค่ไหน ด้วยการดีไซน์ที่ทันสมัย สมรรถนะที่ดีเยี่ยม ติดตั้งระบบอัจฉริยะต่างๆมากมาย และราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่ารถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายอื่นๆ เชื่อว่า Xiaomi su7 จะสามารถประสบผลสำเร็จได้ในจีน และอาจขยายตลาดไปยังประเทศอื่นๆได้ในอนาคต แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครที่กำลังรอรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกจาก Xiaomi อยู่หรือเปล่า คิดว่าการเปิดราคาของรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของค่ายนี้จะมาที่เท่าไหร่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ